ไปกันที่คดีโอนหุ้นเสี่ยชูวงษ์นะคะ หลังจากที่ทางฝั่งของอัยการค่ะ เห็นควรไม่สั่งฟ้องในคดีนี้นะคะ ก็ล่าสุดค่ะทางรองโฆษกของอัยการนะคะ ก็ออกมาระบุว่าทางอัยการพิจารณาอย่างรอบคอบแล้ว แล้วก็ยังมีความเห็นของรองผบตรด้วย บอกว่าส่งความเห็นเรื่องของเห็นแย้งคดีรวมถึงคดีของนาย บรรยินและพวกที่โอนหุ้นเสี่ยชูวงษ์ให้ไปสอบเพิ่มเติมในบางประเด็นนะคะพลตำรวจตรีปิยพันธ์ปิงเมืองรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็พูดถึงความคืบหน้าของคดีนี้ค่ะ บอกว่าการพิจารณาคดีโอนหุ้นร่วมกันปลอมเอกสารสิทธิการโอนหุ้นมูลค่า สามร้อย ล้านของนายชูวงษ์ แซ่ตั๊งนักธุรกิจรับเหมาก่อสร้าง คดีนี้มีนายบรรยิน ตั้งภากรอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์พร้อมกับโบรกเกอร์สาวและพวก สี่ คนเป็นผู้ต้องหา หลังจากพนักงานอัยการสำนักงานคดีอาญากรุงเทพใต้เห็นควรสั่งไม่ฟ้อง กองคดีอาญาสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ประมวลเรื่องนี้พิจารณาขึ้นมาแล้ว ล่าสุดผบตรก็มีความเห็นทางคดีออกมา โดยเห็นแย้งกับอัยการ นอกจากนี้ยังเสนอให้อัยการสั่งสอบเพิ่มเติมในบางประเด็นด้วย กระบวนการหลังจากนี้ค่ะก็จะเข้าสู่การพิจารณาความเห็นแย้งทางคดีโดยอัยการสูงสุด
ค่ะ
ซึ่งทางฝั่งของรองโฆษกอัยการสูงสุดนะคะคุณประยุทธ์เพชรคุณก็บอกว่าเมื่ออัยการมีความเห็นสั่งไม่ฟ้องตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาขั้นตอนต่อไปคือต้องส่งสำนวนคดีและความเห็นอัยการไปที่ผบตรเพื่อให้ทำความเห็นสรุปเช่นเดียวกันกับอัยการ หรือผบตรจะเห็นต่างกับอัยการหรือไม่ตามขั้นตอนเมื่อส่งสำนวนและความเห็นกลับมาให้แล้วตามระเบียบอัยการสำนักงานชี้ขาดคดีอัยการสูงสุดจะมีหน้าที่เป็นผู้กลั่นกรองแล้วเสนอไปยังอัยการสูงสุดเพื่อพิจารณาคดีชี้ขาดค่ะ
ค่ะ
ส่วนประเด็นที่ผบตรขอให้อัยการสอบเพิ่มเติมนะคะรายละเอียดในสำนวนจะมีการพิจารณาสั่งให้สอบเพิ่มเติมอย่างไรหรือไม่นั้นตรงนี้ตนไม่อาจก้าวล่วงได้แต่ทุกคดีที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นคดีใหญ่คดีเล็กเราก็มีการเร่งรัดคดีด้วยความเป็นธรรมและคดีนี้เป็นคดีสำคัญที่เป็นที่สนใจของประชาชนด้วยก็คงต้องเร่งพิจารณาอย่างละเอียดรอบคอบค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวตามติดความคืบหน้าคดีนี้กับเราล่าความจริงนะคะ